สวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับพบกับครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสอนโดยครูแชมป์นะครับ ในคาบนี้นะครับเราจะเรียนกันเรื่อง แรงลัพธ์และการหาค่าแรงลัพธ์นะครับแรงลัพธ์และการหาแรงลัพธ์นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปหาแรงลัพธ์หรือเราก่อนที่เราจะไปทราบความหมายของแรงลัพธ์เราจะต้องรู้ตัวนี้ก่อนก็คือแรงนะครับ แรงภาษาอังกฤษอ่านว่า force นะครับ หมายถึงสิ่งที่ทำให้วัตถุ นะครับ เปลี่ยนแปลงลักษณะหรือสภาพการเคลื่อนที่ตรงนี้หมายความว่าไง ลักษณะหรือสภาพการเคลื่อนที่นะครับ เช่น จากวัตถุที่หยุดนิ่งเนี่ยเราทำให้มันเป็นไงครับ เคลื่อนที่ หรือทำให้วัตถุที่มันเคลื่อนที่อยู่เนี่ย มันเคลื่อนที่เร็วขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือช้าลงหรือจนกระทั่งหยุดนิ่งนะครับ รวมทั้งยังทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เปลี่ยนแปลงรูปร่างหมายถึงอะไรให้เรานึกถึงดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันเนี่ยเมื่อเราออกแรงกดมันนะครับ เมื่อเราออกแรงกดมันเนี่ยเราจะเห็นว่าดินน้ำมันเนี่ยมัน เขาเรียกไงมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตามแรงที่เรากระทำนะครับก็คือตามแรงกดของเรานะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเช่นการยกการดึง การยืดการ งอนะครับ หรือการเข็นรถนะครับก็เช่นกันนะครับ และตัวนี้สำคัญครับแรงเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง อันนี้ขนาดนะครับแรงมีทั้งขนาดและทิศทางมา เราเรียกสิ่งนี้ว่าปริมาณเวกเตอร์นะครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่าปริมาณ เวกเตอร์ เป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางนะครับ เรามาดูรูปกันนะครับรูปตรงนี้ นะครับ รูป จากรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพของ ผู้ชายเนาะกำลังตีเบสบอลนะครับ เบสบอลเนี่ยลูกเบสบอลเนี่ยเดิมเนี่ยทิศทางการเคลื่อนที่มันเป็นยังไง ทิศทางการเคลื่อนที่นะครับก็จะไปทางนี้ ถูกไหม แล้วผู้ชายคนนี้ก็ออกแรงตีในทิศทางตรงกันข้าม นี่คือการออกแรงตีนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของ ลูกเบสบอลนั่นเองนะครับโอเค นักเรียนสามารถที่จะกดหยุดแล้วก็ เขียนนะครับเนี่ยเขียนลงในสมุดนะครับ ทั้งหมดเลยสามารถหยุดกดหยุดแล้วก็เขียนนะครับ โอเคต่อไป มาถึงหัวข้อของเรานะครับ หัวข้อของเราก็คือแรงลัพธ์นะครับแรงลัพธ์หมายถึงผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุทั้งขนาดและทิศทางนะครับผลรวมหมายความว่าไงผลรวมคำนี้ หมายความว่าไงผลรวม แสดงว่ามันจะต้องมีมากกว่า1แรงถูกไหม มีมากกว่า1แรง อาจจะเป็น2แรง3แรงหรือมากกว่านั้นมากๆนะครับ แรงลัพธ์นะครับสามารถเกิดได้ใน3รูปแบบ3รูปแบบ แบบที่1ก็คือแรงลัพธ์เมื่อเราออกแรงไปในทิศทางเดียวกัน จำตรงนี้นะครับ ทิศทางเดียวกันแบบที่1คือออกแรงไปในทิศทางเดียวกัน แบบที่2ก็คือ แรงลัพธ์เมื่อเราออกแรง แรงที่ไม่เท่ากันนะ ไปในทิศทางตรงกันข้าม ข้อ2ออกแรงลัพธ์เมื่อเราออกแรงที่ไม่เท่ากันไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับแรงลัพธ์เมื่อเราออกแรงที่เท่ากันข้อ2มันไม่เท่ากันนะครับแต่ข้อ3นี่เท่ากัน ไปในทิศทางตรงกันข้าม ตรงนี้หมายความว่าไง ถ้าเกิดแรงมันเท่ากัน นะครับ แล้วไปในทิศตรงกันข้ามนะครับแสดงว่าแรงตรงนี้ ขนาดของแรงตรงนี้จะเป็นไงครับเป็นศูนย์เสมอ ศูนย์ไม่กลมเนาะ โอเค ต่อไป นี่คือแรงลัพธ์ในรูปแบบที่1นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายเนาะให้รู้ความหมายแล้วก็ รูปแบบเนาะว่ามันเป็นยังไง แรงข้อ1นะครับแรงลัพธ์เมื่อเราออกแรงไปในทิศทางเดียวกันเช่นการเข็นรถนะ เนี่ยรถเนี่ยสตาร์ทไม่ติดเนาะเราเข็นกันมีผู้ชายกับผู้หญิงช่วยกันเข็นเนาะผู้ชายก็คือแรงที่1ผู้หญิงก็คือแรงที่2เข็นรถไปในทางทิศเดียวกัน ก็คือไปทางนี้ เมื่อเราเข็นรถไปในทางทิศเดียวกันแสดงว่าแรงที่เรากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกันเนี่ยเป็นแรง เสริมหรือเขาเรียกว่าไง แรงทั้งสองแรงเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันมันเสริมแรงกันเราก็เอามาเป็นไงครับมาบวกกัน เนี่ยครับนำแรงทั้งสองมาบวกกันนี่คือการหาแรงของ แรงลัพธ์เมื่อมีทิศทางเดียวกันก็คือเอามาบวกกันนั่นเองนะครับแรงที่1บวกกับแรงที่2นะครับนี่คือทิศเดียวกันโอเค ต่อไป ข้อ2และข้อ3ทำไมข้อ2และข้อ3ครูถึงเอามาไว้ในสไลด์เดียวกันนะครับเพราะว่ามัน รูปแบบมันก็คือรูปแบบมันคล้ายกันนะครับแต่มันจะต่างกันตรงที่ ถ้าเป็นข้อ2เนี่ยแรงที่เราออกแรงเนี่ย ไม่เท่ากันแต่ข้อ3นี่จะเป็นไงครับเท่ากัน แล้วต่อไปก็ดูรูปนะครับรูปก็คือมีการ เล่นกีฬานะชักเย่อนะครับระหว่างสองฝั่งนะครับสองด้าน มีด้านที่1และนี่ก็ด้านที่2จากตรงนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า อย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือทิศทางมันเป็นไงครับมันตรงข้ามกันเนาะ ด้านนี้ออกแรงไปไหนออกแรงไปทางด้านนี้ด้านที่1ออกแรงไปทางด้านซ้าย ด้านที่2ออกแรงไปทางด้านขวา แรงมีทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดนะครับตามข้อ2เนี่ยบอกว่าแรงที่ไม่เท่ากัน ในทิศทางตรงกันข้ามแสดงว่า ถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยออกแรงเยอะกว่า นะครับเชือก ก็จะ เบนไปทางฝั่งที่ออกแรงมากกว่านะครับถ้าเกิดครูให้ตรงกลางนี้เป็นก็เรียกเป็นโบผูกเชือกไว้ผูกโบไว้นะครับ เป็นจุดเนาะจุดดำๆ เดี๋ยว ถ้าเกิดครูให้จุดสีแดงเนี่ยอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยออกแรงดึงพร้อมกัน ในทิศทางที่อยู่ตรงกันข้ามกันนะครับถ้าเกิดจุดแดงตรงนี้ ถ้าเกิดจุดแดงตรงนี้ขยับมาอยู่ทางด้านที่สองด้านขวามือตรงนี้ นะครับถ้าขยับมาอยู่ตรงนี้ จะเปลี่ยนสีเนาะ ถ้าเกิดขยับมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดมันขยับมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่า ด้านใดออกแรงเยอะกว่าครับ แสดงว่าด้านที่สองก็คือด้านนี้ ออกแรงมากกว่านะครับ แล้วถ้าเกิด แป๊บหนึ่ง ถ้าเกิด จุดสีเหลืองมาอยู่ทางด้านนี้ มันก็คือจุดแดงเนาะแต่ครูเปลี่ยนสีมันนะครับเพื่อให้นักเรียนได้คงจุดแดงตรงนี้มาเป็นมาตรฐานเนาะถ้าเกิดมันเลื่อนมาอยู่ด้านซ้ายนะครับแสดงว่า ด้านที่1เนี่ยด้านที่1ของเราเนี่ยมันออกแรงเยอะกว่า ด้านตรงข้ามนะครับ นี่คือในความหมายของข้อที่2นะครับก็คือ แรงลัพธ์ที่ไม่เท่ากันในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ต่อไปนะครับ แรงข้อ3แรงลัพธ์ เมื่อออกแรงเท่ากัน ไปในทิศทางตรงกันข้ามนั่นหมายความว่าแรงลัพธ์นะครับจะเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เสมอนะครับถ้าเกิดเราออกแรงเท่ากันนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดเราออกแรงมาด้านนี้5ลืมบอกไปนิดนึงนะครับหน่วยของแรงเราจะเขียนเป็นตัวนี้ตัว N นะครับก็คือนิวตันนะครับหน่วยของแรงคือนิวตันเดี๋ยวครูจะเขียนให้นะครับ สัญลักษณ์ก็คือตัว N นะครับถ้าเราออกแรง5นิวตันมาทางด้านซ้าย และออกแรง5นิวตันเช่นกันไปทางด้านขวา แรงสองแรงเป็นไงครับ มันก็จะเป็นศูนย์ในกรณีที่มันเป็นศูนย์หมายความว่าเราเอาทั้งสองแรงเนี่ยมาเป็นไงกันครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ก็คือเราทั้งสองแรงนี้มาลบกันนั่นเองนะครับ แรงที่อยู่ตรงกันข้ามเราเอามาลบกันนะครับ ในการลบเนี่ยเราเอาแรงที่มากกว่าตั้งแล้วก็เอาแรงที่น้อยกว่าเนี่ยมาลบก็ได้นะครับ โอเค ย้อนกลับไปสไลด์ แรกๆเนาะแป๊บนึงโอเค ย้อนกลับไปในสไลด์ของแรง ตรงนี้นะครับจะให้นักเรียนเขียนเพิ่มนิดนึง นะครับว่า หน่วย แรง มีหน่วย เป็น นิวตัน สัญลักษณ์ก็คือตัว N เนาะ แรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหน ไม่ทันนะครับก็ให้กดหยุดแล้วก็เขียนนะครับ ถ้าแรงไปในทิศทางเดียวกันก็คือบวกนะครับเอาแรงมาบวก ถ้าไปในทิศทางตรงกันข้ามกันให้เอามาลบนะครับโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแรงลัพธ์และการหาแรงลัพธ์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ